สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้โควิดกำลังระบาดอย่างหนัก สิ่งแรกที่เราต้องทำก่อนออกจากบ้านคืออะไรคะ
ใส่แมสค่ะ
ไปข้างนอกกลับมาให้รีบมาทำอะไรคะ
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะคะ
หมั่นทำความสะอาดสิ่งของที่ใช้ประจำมีอะไรบ้างคะ
โทรศัพท์มือถือพวงกุญแจ กระเป๋าตังค์ ผ้าเช็ดตัว ปลอกหมอน ลูกบิดกุญแจ ตัดเล็บล้างมือ
ค่ะ หมั่นตัดเล็บล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ก่อนทานอาหารให้ล้างมือให้สะอาดก่อนทุกครั้งนะคะ แต่ถ้าเราไปข้างนอก ไม่มีที่ล้างมือให้ล้างด้วยอะไรคะ เจลแอลกอฮอล์ค่ะ
เพื่อนๆอย่าลืมออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ